สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เบลนะคะ
ฮาเบียค่ะ
ฮาเบียเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ อยากตัดต่อวิดีโอแต่ว่าไม่มีความรู้แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องใช้โปรแกรมอะไร แค่พูดถึงการตัดต่อวิดีโอก็ดูเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ซับซ้อนแล้วใช่ไหมคะ
ยากใช่ ค่ะ งั้นวันนี้นะคะเราสองคนค่ะก็จะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอง่ายๆนะคะในแอปพลิเคชันที่กำลังเป็นกระแสยอดฮิตในตอนนี้เลยค่ะ คนที่ไม่มีความรู้นะคะก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ค่ะตัดต่อวิดีโอได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ
ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแอปพลิเคชันที่พูดถึงคือแอปพลิเคชันอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับแอปตัดต่อวิดีโอสุดปังนะคะ ที่เราได้พูดถึงนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน CapCut ค่ะ แอปนี้นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ น่าจะเคยได้ยินแล้วก็ได้เห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าแอปนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้เลยค่ะเออจุดเด่นของเขานะคะ ที่แอปนี้กำลังเป็นที่นิยม เพราะว่าสามารถใช้งานได้ง่ายมากค่ะ แล้วก็มีลูกเล่นอย่างหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ภาพ การใส่เอฟเฟกต์เสียง ใส่ sound แล้วก็เสียงประกอบค่ะ และที่สำคัญแอปนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีด้วยค่ะ และคนที่ไม่มีความรู้หรือว่าไม่มีทักษะด้านการตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ และวิธีการดาวน์โหลดหรือติดตั้งนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายมากเช่นกันค่ะ สามารถใช้งานได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android ค่ะ เพียงทุกคนนะคะเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์ในช่องค้นหานะคะว่า CapCut ค่ะ จากนั้นก็เลือกที่ไอคอนนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็กดดาวน์โหลดหรือ install กันค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการติดตั้งหรือว่าการดาวน์โหลดนะคะทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักวิธีการใช้งานของแอปพลิเคชัน CapCut ให้มากกว่านี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เรานะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักนะคะกับแอปพลิเคชันในเบื้องต้นกันค่ะ ค่ะ หน้าตาแอปพลิเคชันนะคะก็จะเป็นเขียนว่า CapCut ค่ะ เป็นลักษณะของกล่องวิดีโอนะคะ ก็ให้เรากดไปที่แอปพลิเคชัน CapCut เลยค่ะ ก็จะมีแถบเครื่องมือนะคะ ให้เราล็อกอินค่ะ เราก็อาจจะล็อกอินเข้ากับ TikTok ก็ได้ค่ะ พอเวลาอัปโหลดวิดีโอเข้าไปใน TikTok จะได้อัปโหลดวิดีโอได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะ ล็อกอินเข้ามาในแอป TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ในหน้าแก้ไขนะคะ เราก็จะกดไปที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วก็เลือกวิดีโอนะคะ ที่เราต้องการจะนำมาใช้ในการตัดต่อค่ะ ในการแก้ไขวิดีโอนะคะ พอเวลาเรากดแก้ไขวิดีโอปุ๊บค่ะ ก็จะมีเครื่องมือด้านล่างค่ะ มากมายเลยค่ะ ให้เราเลือกใช้อย่างเช่น การแบ่งฉากค่ะ ความเร็ว แอนิเมชัน สไตล์ค่ะ ลบ แล้วก็การติดตามของกล้องค่ะ โดยการที่เราจะ mark จุดเอาไว้นะคะ แล้วก็สามารถ ให้ตัวอักษรหรือว่า เอฟเฟกต์ต่างๆอะค่ะ ตามในจุดที่เรา mark เอาไว้ แล้วก็การคัตเอาท์ค่ะ ระดับเสียงเพิ่มลดค่ะ แยกเสียง การแก้ไขอื่นๆค่ะ อย่างเช่นการหมุน หมุนเฟรม หรือ flip frame ค่ะ แล้วก็การแก้ไขค่ะ แก้ไขโดยการแก้ไข grading สีค่ะ grading สี retouch ค่ะ ให้ใบหน้าหรือให้หุ่นดูเพรียวขึ้นนะคะ แล้วก็การ mask ค่ะ การซ้อน การแทนที่ค่ะ ลดการสั่นไหวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่ใช้ในการลดการสั่นไหวของหน้าจอในกรณีที่เราถ่ายวิดีโอแล้วกล้องไม่นิ่งนะคะ ค่าความทึบแสงค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลดเสียงรบกวนค่ะ การคัดลอกย้อนกลับตึงค่ะ motion blur หรือว่าเป็นกราฟค่ะ เราก็จะเห็นว่าวิดีโอนะคะ อันนี้เราเราเป็นสี่กล่องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอแรกนะคะ ก็จะมีขึ้นขึ้นเป็นเวลาค่ะว่าวิดีโอนี้นะคะ สามสิบเจ็ด วินาทีค่ะ แล้วก็อันนี้เราก็สามารถกดได้ค่ะว่าแต่ละวิดีโอเนี่ย เราจะเอาความยาวประมาณเท่าไหร่ค่ะ สามารถยืดหดวิดีโอได้แค่เราแตะตรงวิดีโอที่เราเลือกค่ะ แล้วก็สามารถตัดได้ อันนี้เราจะสามารถตัดได้สอง สอง เป็นสองอันนะคะ ก็คือยืดหดใช้การยืดหดกับการแบ่งฉากค่ะ การแบ่งฉากก็จะลดระยะเวลาในการยืดหดในลักษณะของถ้าสมมติวิดีโอเนี่ยค่ะ เป็นวิดีโอที่แบบว่ายาวนะคะ แล้วก็สามารถแบ่งฉากได้เลยค่ะ กดแบ่งฉากปุ๊บ มันก็จะตัดในส่วนที่แบบว่าเราไม่เอาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถกดลบวิดีโอทิ้งได้เลยค่ะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์ค่ะ เราก็กดไปที่วิดีโอนะคะ ที่เราเลือกมาโดยการเลือก เอ่อ แอนิเมชันค่ะ ในส่วนของแอนิเมชันนะคะ ก็จะมีหลากหลายมากมายให้เราเลือกเลยค่ะ อย่างเช่นสมมติเราเลือกสวิงใช่ไหมคะ พอเวลาเปิดมาที่หน้าหน้าของวิดีโออะค่ะ มันก็จะใส่เอฟเฟกต์สวิงให้เราอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะเด้งๆประมาณนี้ค่ะ สมมติว่าเราอยากใส่แอนิเมชันที่เป็นอันนี้จะเป็นเข้าค่ะ แต่สมมติว่าเราจะใส่ในส่วนของตอนออกอะนะคะ เราก็กดไปที่ออกค่ะ แล้วก็ใส่เลือนหาย สมมติเราใส่เลือนหายก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าอ่าช่วงแรกมันมีการสวิงเข้ามา ช่วงหลังมันมีการเลือนออกของวิดีโอหายไปค่ะ ค่ะ นอกจากการแก้ไขวิดีโอแล้วนะคะ เราก็ยังมีการแก้ไขระบบเสียงค่ะ โดยการใส่เอฟเฟกต์เสียงค่ะ การแยกเสียงค่ะ การเอ่อ insert เสียงเข้าไปโดยการพากย์สดค่ะ หรือว่าใส่ sound ต่างๆ ที่แอป CapCut มีเอาไว้ให้ได้เลยค่ะ การใส่เทคค่ะ เพิ่มข้อความ เพิ่มสติกเกอร์ค่ะ คำอธิบายอัตโนมัติค่ะ แล้วก็แม่แบบข้อความค่ะ เนื้อเพลงอัตโนมัติ แล้วก็การวาดค่ะ ก็สามารถวาดเข้าไปได้เลยค่ะ อ่าส่วนภาพซ้อนนะคะ เราก็สาสามารถใส่วิดีโอหรือว่าภาพซ้อนเข้าไปในวิดีโอที่เรากำลังใช้ตัดต่อได้เลยค่ะ แล้วก็การใส่เอฟเฟกต์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์วิดีโอค่ะ เอฟเฟกต์ร่างกาย เอฟเฟกต์รูปภาพ แล้วก็สามารถใส่ได้ค่ะ การเลือกฟิลเตอร์ อยากให้หน้าใส ผิวสวย แล้วก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ได้เลยค่ะ การใช้การอัตราส่วนนะคะ ขนาดของหน้าจอต่างๆ แล้วก็สามารถเลือกได้หลายขนาดค่ะ มีให้เลือก การใช้ Canvas ค่ะ เข้ามาทั้งสีพื้นหลังแล้วก็การเบลอค่ะ แล้วก็การปรับแก้ต่างๆค่ะ การ grading สีนะคะ อันนี้เราก็สามารถ grading สีให้เข้ากับ Mood and Tone ที่เราวางไว้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำความรู้จักกับเครื่องมือในแอปพลิเคชัน CapCut ในเบื้องต้นค่ะ อี พี ถัดไปนะคะ เราจะไปทำความรู้จักกับวิธีการคิดไอเดียค่ะ จากพี่เบลใน อี พี ถัดไปกันได้เลยค่ะ